ดอกแรกแหกมันจ้ะ เห็ดละ
เป็นเห็ดละโงกเนาะ
เป็นเห็ดละโงกเหลืองจ้ะมื้อนี้
โอ้ยดอกหมานเห็ดละโงกแล้วครับดอกแหลกแหกหมานครับผม
ละโงกเหลืองสุก
โอ้เห็ดแดงก็โอ้ยแม่บอมเตะ
ขอก็แดงจ้ะ โอ้ยดอก
จะมาโผดให้ดอกเห็ดดอก ปาดพี่น้อง
จุกุอยู่เนาะอุ้ยขา
อุ้ยขา
โอ้ยงามแฮง
สวยงามหลายเนาะ
งามบ่มีหม่องติ
โอ้ยแม่บอมเตะ
ได้ละ
หนึ่งสองครับ
สอง
อีกจุ่มหนึ่ง
เออ
สามสี่ครับ
สามสี่ห้า ห้า
หา
ห้าจูมจ้ะ
ครับผม
ละโงกเหลือง
หกเรื่องครับ อยู่บ้านมันครับผม
บานหนึ่งเนาะ
นั่น เอ้ยแม่ผมเตะ
โอ้แตกปุเลย
เห็นขนาดเห็นไหวนี่พี่น้อง
ขนาดเห็นไหวได้นี่
ครับผม
อีสองดอก
งาใหม่ฮัก
งาใหม่ฮัก
โอ้ต้นใหม่ใหญ่ฮักพี่น้อง อุ้ยหึมหำหึมหำเลย
เดี๋ยว
โอ้ยแม่ผมเตะเห็นไหว
พี่เดียวพี่อีก
เหยียบซื้อเลย
โอ้ยหลงนั่นเหยียบอีกแล้ว
นั่นเหยียบอีกแล้วแม่ผมเตะโอ้ ย
เอา
โอ้ย
โอ้ย
ลงเองเลย
ขาหักอีก
เอา
เอาดอกนี้
ดอกนี้บ่
อุ้ยฝุ่นดอกนึง
ครับผม
เอานี่ดอกเอ้ยนี่ดอก
โอ้ยดอกงามครับ
จุกุเลย
เอา
เกือบเกือบ
ประมาณเฮ็ดกอแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านคือเก่าแล้วครับผมหรือว่า เอฟ ซี ในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ ครับมื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่
วันที่สองกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ
ครับวันนี้พาพี่พาน้องเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับผม
มาป่าบ้านหนองจองจ้ะตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ
ครับก็ไปลุ้นไปชมกับพ่อบอมเต้แม่บอมเต้ครับผม มื้อนี้สิได้สิมานบ่ครับผมไปลุ้นน้ำกันครับ
ไปจ้า ดอกแรกแหกมันจ้ะ เห็ดละ
เป็นเห็ดละโงกเนาะ
เป็นเห็ดละโงกเหลืองจ้ะมื้อนี้
โอ้ยดอกหมานเห็ดละโงกแล้วครับดอกแหลกแหกหมานครับผม
ละโงกเหลืองสูง
ดอกเดียว
ดอกเดียวดอกแรก
ลุ้นครับผม โอ้เห็ดแดงก็โอ้ยแม่บอมเตะ
ขอก็แดงจ้ะ โอ้ยดอก
จะมาโผดให้ดอกเห็ดดอก ปาดพี่น้อง
จุกุอยู่เนาะอุ้ยขา
อุ้ยขา
โอ้ยงามแฮง
สวยงามหลายเนาะ
งามบ่มีหม่องติ นี่ดอกหน่อย
ครับ ไป
เอาเลยบ่
แม่บอมเตะเห็นอีกแล้วครับเนี่ยไป อยู่ในเลาะโพนครับผม เห็นละ เอาไปดอกหน่อยแม่บอมเตะ
นี่แล้วล่ะ โอ้
เอาอยู่บ่
เอาดอกออก
ครับผม เมื่อของเขาก็ได้ค่าคงใหม่
ดอกหน่อยปกไว้นั่นเนาะ
ครับผม ปกไว้ครับผม
ตัวเอาตัวบอก เอาตัวใหญ่นี่
ดอกหน่อยปกไว้
เอา
เอาเลยเหรอ
ตัวนี้ยังดอกหน่อย ปกไว้ตัวนี้ปกไว้ซะ
ดอกนี้ ดอกนี้ปกไว้ครับผม
อีกดอกจ้ะ อ่า
ดอกกำลังจะปุเนาะ
อุ้ยดอกนั้นปิดไว้เนาะ
ไหนล่ะ
พี่พี่ ดอกบ่ทันใหญ่
เอาบ่ได้ เอาเอาปิดโป๊กไว้โป๊กไว้
เอาบ่ได้เด้อ โอ้ยนี่ก็แม่น
โอ้ยแมนเบิดเลย <laughs> ดอกก็ทันใหญ่เนาะ
บ่ทันใหญ่แฮง
อีกดอกครับผม นี่มันเตะไปอีกแล้ว
นี่ล่ะ ที่จังแม่นบ่เคยเห็นเพิ่นอันนี้โอ้ย
นั่น เอ้ยแม่ผมเตะ
โอ้แตกปุเลย
เห็นขนาดเห็นไหวเลยพี่น้อง
ขนาดเห็นไว้ได้นี่
ครับผม
อีสองดอก
งาใหม่ฮัก
งามใหม่ฮัก
ต้นใหม่ใหญ่ฮักพี่น้อง อุ้ยหึมหำหึมหำเลย
นี่ล่ะ
โอ้ยแม่ผมเตะเห็นไหว
พี่เดียวพี่อีก
เหยียบเฉยเลย
โอ้ยหลงนั่นเหยียบอีกแล้ว
นั่นเหยียบอีกแล้วแม่ผมเตะโอ้ ย
เอา
เอาโอ้ย
โอ้ย
ลงไปเลย
ขาหักอีก
เอา
เอาดอกนี้
ดอกนี้บ่
อุ้ยฝุ่นดอกนึง
ครับผม
เอานี่ดอกเอ้ยนี่ดอก
โอ้ยดอกงามครับ
จุกุเลย
เอา
เกือบเกือบ
ประมาณเห็ดกอแล้วครับ เห็ดแดงกอ
เกือบเรียบร้อยอีก
นี่มันเตะเหยียบเอาเหยียบ
โอ้ยจังไดจังอัน
ครับ
โอ้ย เหยียบเอาเหยียบเอามุนเบิด
เอาครับ
อีกดอกจ้ะ โอ้ยเสียดาย เห็นไหวก็ยังเหยียบ <laughs> จะมันจะมันขาดหลาย
ดอกนี้บานครับผม
โอ้ยคือได้บานเนาะ
ว่านครับบาน หาเสมอกับบานคือเก่า
แม่น
เข้าขางบอดครับผม
เห็ดละโงกอีกจ้ะ
พอเห็ดละโงกอีกแล้วครับ
โอ้ย
ดอกหนึ่ง
ดอกงามอยู่เด้อ
เอา <laughs>
ว้าย
เอาอีกใครหนึ่งครับผม
ว้ายเห็ดละโงก
ยังตีค่าจามอยู่
เห็ดละโงกเหลืองจ้ะ
อ้าว มันมาอีกแล้วครับ
โอ้ยเอา พอละโงกอีกแล้วจ้ะ
โอ้ย ละโงกอีกแล้วครับผม
เอ้ย
โอ้ยเงี้ยเตะ
นี่ล่ะ
หนึ่งสองครับ
สอง
อีกจุ่ม
เออ
สามสี่ครับ
สามสี่ห้า ห้า
ห้า
ห้าจูมจ้ะ
ครับผม
ละโงกเหลือง
หกเดือนครับ อยู่บ้านเพิ่นครับผม
บานหนึ่งเนาะ
บ้านหนึ่งครับ ที่เด็กพอบ้านเพิ่นเนาะ
เอาท้ายดินเลย
อ้าวจีมแม่ผมเตะบ้าน
เด็กจีมเห็ดละโงกแล้ว
จีมเห็ดละโงกเลยเด้อครับผม เห็ดละโงกบ้านน้องจองห้องให้ครับผม
มันสิได้นำเห็ดละโงกมาบัด
ได้นำเห็ดละโงกได้แนวนี้ เห็ดกอจะบ่ได้นำเด้เนาะ
นำคือเก่า
นำก็นำเขาเห็ดละโงกนำแล้วครับผม อีกสองครับ
โอ้โอ้ งามไหม
จูมครับ
บานหนึ่ง
หนึ่งบานเนาะ บานเพิ่นก็เอาละครับผมเฮ็ดหายากครับ เอาเลยแม่บอมเตะบาน
อิ๊บ
อ้าวหก
เฮ้ย
ดอกครับผม เนาะ
บานอีกแล้ว
บานเปิงเครื่องแล้วครับผม
เออเหลือจูมหนึ่ง
เออ ครับผม หกบาน
เหลือหนึ่งจูม
อ่ะ เหลืออยู่หนึ่งจูมครับ
จูมเพิ่นก็ เมื่อวานเราบ่ได้เข้าเบิ่งเนาะ
เนาะเมื่อวานบริเวณเบิ่ง นี่ครับผมบาน
บานใหม่ๆอยู่
เอายังสวยงามอยู่ครับ เอา
เอา
<laughs>
แม่งกินขา
ครับผม อีกดอกครับ โอ้ยเมื่อวานบ่หัวมันออกเนาะ
อืม
ตามหาเทสกอครับเมื่อวานเรียกหลักครับ
ตามหาเฮ็ดละโงก
แต่ว่าก็ได้ดอกหนึ่งเนาะเมื่อวานเนาะ
แม่นได้อยู่บ่ได้เลาะ
บ่ได้ดอกครับผม วันนี้มาตำเห็ดละโงกอีกแล้วครับ พอเห็ดละโงกอีกครับผมอุ้ยไข่ใหญ่ๆครับ
แม่บอมเตะว่าใคร
แม่ผมเตะพิสูจน์ครับผม
พิสูจน์
หัวเลย <laughs> พิสูจน์ก่อนครับผม
พิสูจน์ก่อนแล้ว
โมเมนโมเมนโม <laughs> มาหอยแก้ปรับหมดครับ
ย่าน ย่านบ่แม่นเนาะ
อุ้ยดอกไข่ใหญ่ครับ ไข่เดียว
มีไข่เดียว
ดอกเดียวไข่เดียวครับ
กำลัง
แม่ผมเตะว่าพออีกดอกครับผม
บานเปิงเขิง
บาดเปิงเข่งอ้าว
บ้านเปิงเพิง
คือได้บานเนาะเมื่อวานก็มาอุ้ยบานอีหลีพี่น้อง
บานใหญ่ซ้ำ
คุณแม่ยายครับผม
เอ้ย จังไดจังได๋บาน
ดอกเดียว
ดอกเดียว
<laughs> ดอกเดียวอีกแล้วครับผม เอา ผมละดอกครับ
ไปเรื่อยๆ
เลาะไปเรื่อยๆแล้วครับ เห็ดเล่มครับผม ผมละดอกสองดอกครับ มันแน่เด้อแม่ผมติ อาจจะละโงกต่อเนาะ เห็ดกอเพิ่นเศร้าละละโงกอาจจะออกต่อครับผม <laughs> แม่ผมติก็พออีกแล้วครับ เห็ดหยังล่ะแม่ผมติ
ไข่เสือไข่
เห็ดเผิงไข่ครับอุ้ย
อ่า
เอาแล้วดอกงาม
เสือไข่มีหยาเออ
ๆอุ้ยขาพี่น้อง
ขาขาวจูนพู
สวยๆเลยครับ ต้นต่อครับผม ดอกแล้วครับ
เอ้
โอ้
ย
ยดอกนี้ก็ใหญ่ๆคือเก่า
หลุนเบิ่งทองเพิ่นสิเป็นจังได
เดินพักทองอ้าวสวยๆครับ
อ่าสวยอยู่ ยังสวยยังสวย
แกงเสียบๆหวานๆครับผม
พอวมเต
พอดอกน้อย โอ้ยพอมันตีเห็ดหยังน้องบาด
โอ้ยพอมันเตียตี
บ่เห็น อ้าวเฮ็ดจังไดเพิ่น้บ่มุนบ่มุน
เอ ย เอาได้เอาได้ ไข่จ้ะ
นี่ครับผม
เห็ดเผืองขาวเนาะ
ดอกหน่อยเพิ่นเนาะ
เนียน
ว่าหันเก็บดอกใหญ่เพิ่นครับ หันมาเพิ่นเห็นดอกหน่อยครับผม
มีอีก
นี่ครับ ดอกกำลัง
บอมเตะก็จัดไปแล้วเออดอกหน่อยเพิ่น
ออกครับผม นี่ครับดอกน้อยๆเพิ่นครับ
ปุ๊บไหม
โอเคครับ อุ้ย
อีก
ว่าหันบ่เห็น นี่ครับ ดอกน้อยๆเป็น
ปุ๊บไหม
โอเคผมเทครับผม
อืม
นี่ครับ ดอกมินิเพิ่นครับ ปกไว้ โอ้คือคอย่างแม่ผมเตะ เดี๋ยวสิไปตามดอกหน่อยเพิ่น
อ่ะเอาแต่ดอกใหญ่เพิ่น
เอาปกไว้ แต่ว่าปกไว้
โอ้ย
อุ้ยครับ
นี่นี่
นี่ครับผม
มันกำลัง
เอาปกไว้
ตะปอตะแปะอยู่
แต่พอเตะๆครับผมเห็ดผึ่งขาวไข่ออกแล้วครับ
ปุ๊บไว้ปุ๊บไว้
หมูใหญ่ๆพูดผุนแม่มอมเตะนั่นก็แม่น
ใช่ละ
ดอกน้อยๆ เอา
ปุ๊บไว้
ปิดไปครับผม อีกครับผม
ของเขาหน่อยจ้ะ
เขาหน่อยเนาะ
หอมหอม
ดอกเดียว
ดอกเดียวกำลัง
ปิดแดงหนาครับ
เด็ดแดงนะอู้ขา ขาเหนียวๆเลย
ปวกครับบัน
ปวกมียา
ปวกอีหยังละแม่มอมเตะ
เออ
เนี่ย
น้ำปัก
เอาน้ำของมืออีกแล้วครับ เอาเห็ดปวก
น้ำเด็บแมว
อุ้ยขา
อืมได้อัน
ครับดอกนึงครับ เห็ดปวก คือออกสองดอกเนาะ
มีสองดอก
อุ้ยแต่ว่างามครับคล้ายๆเห็ดปวกขาวเนาะ
อืม
สงสัยเห็ดปวกมียาแล้วครับ <laughs> มาพอเห็ดครับผม เห็ดอีหยังพี่น้องแม่นเห็ดหนวดแมวบ่ครับผมนี่ อุ้ยว่าแม่นต้นไม้ครับ ว่าแม่นต้นไม้น้อยครับผม นี่ครับ เห็ดหนวดแมวครับ ว่าเป็นต้นไม้ครับผม อุ้ย เอาไปใส่สวนหย่อมครับ สวยๆเลยครับ ขาไล่ครับ
ขาลายดอกแรกจ้ะ
ดอกเดียว
สวยๆจ้ะ
คือเก่าครับ ดอกเดียวคือเก่า แม่ผมเตะกับว่าพ่อแล้วครับ
โอแดง
กอแดงครับ
อยู่ฝั่งห้อง แบ่งซ้ำ
อีกดอกหนึงครับผม เนี่ยไปแดงๆนะแม่นี่เตะ เอาปีน ปีนขึ้นหน้าผาเอาเอา โอ้ย
เออโอ้โอ้มัน
พอมันเตะก็สิขึ้นได้บาด อ้าว
แต่นอนเพิ่นเหลือ
สองดอกครับ หมุนแม่มุ้งเตะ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 อีกดอกหนึ่ง <laughs> โอ้ยปีนห้อง บอกบอกเลยครับ
ใช้หยาดเบาเด้อ
<laughs>
เตะก็ดี
นี่
โอ้นี่
ผม อ้าว
สวยๆจ้ะ อีกดอกนึง พี่
ครับผม
ดีดีพอมันเตะสิเห็นบ่
เห็นแล้ว อ่านี่ใต้อุ้มไม้นะ
พี่
อ่า
ถ้าสั่นก็เลยสิบ่เหลือ
งามหลายครับ
พี่ดอกนึงพี่
ใส่ละ ยังมีอีกอยู่ ดอกหนึง ใส่ละ โอ้นี่ครับผม เอาดอกมินิ
นี่ก็เอา
เอาเอาเลยบ่
เอาเลย มาพี่อีก
เอาเห็นอีกแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับผม นี่ล่ะ โอ้ไม่ต้องปลุกเห็ดจุกุ
เลือกครึ่งหนึ่ง
เลือกครึ่งหนึ่งโอ้
คนละครึ่งเอ้ย
เอาเอาคนละครึ่งครับ
คนละครึ่ง
นี่แหละครับผมอะไรครับ
ดอกสวยๆเลย
สองดอก
ไม่มีตอมคือกันเนาะ
สองคือกัน
ตอมมีคือกัน
สองดอกงามๆครับ แม่ผมเตะกับพ่อเฮ็ดกออีกแล้วครับปาดบานเปิดเลย
บาน
เฮ้ยหมู่บ้านบ่ได้มาเนาะ บานเลยพี่น้องโอ้ยดอกใหญ่
บานจูมคือสีใหญ่แฮะ
ๆปีตำปนอิ่มเนาะอ่านี่ครับผมดอกน้อยเพิ่นครับ
พี่ดอก
เอาดอกนี้คือเป็นแนวนี้
ดอกนี้คืออันนี้หลังแตกไว้
หลังแตกๆเจ็ดออกนี่ขี้ดินนะ โอ้ยหมุนขึ้นมาจังได หลังแตกๆเอาเฮ็ดกอคือเก่าครับ นางเฝ้าเฮ็ดหยังล่ะแม่บอมเตะ
น้องด
โอ้ยเฮ็ดผึ่งดำครับ
ำดำเฮ็ดผึ่งดำเมีย
ดอกเดียว
ดอกเดียวเฮ็ดผึ่งดำเมีย
ดอกเดียวเลยครับผม หาหมูกับบ่เห็น เขามาแรกๆก็พอเห็นละโงกกินเนาะแม่บอมเตะเนาะ หาไปหามาก็บ่มีข้อดอกครับ อุ้ย บ่แม่น <laughs> บ่แม่นเฮ็ดผึ่งดำมันพอมเตะเหยียบ ปฏิมานเฮ็ดละโงกตามหาเฮ็ดละโงกก็จนเมื่อยล่ะ บ่เห็นเนาะแม่ผมเตะ ตอนแรกๆเขามาอุ้ยพอเฮ็ดละโงกดีใจขนาดครับ หาตั้งใจหาก็บ่มีเลยครับผมบัด เอารุ่นต่อครับผม หมู่เพิ่นละครับ
น้องดำอีกจ้ะ
ครับผม หมู่เพิ่น ว่ามันจะออกดอกเดียวเนาะ เอาเห็นสองดอกอยู่ครับ เห็ดแดงกอครับผมโอ้แม่ผมตินั่งเฝ้าอีกแล้วนาน โอ้ยหาขาดังเปาะ ครับผมหนึ่งดอกครับ แม่ผมติว่าเห็นอีกเลยอยู่ใสครับผม ตามไปตามไปครับผม เพราะว่าแม่ผมติเป็นผู้เห็นครับ บานครับ โอ้ยบาน โอ้ยฝุดครับ
บานเป็นเครื่องเลย
จูมมันครับนะ แดงๆครับ
จูมนึง
เอาเอาจูมมันก่อน เอาจูมก่อน
เจ้าของกระเป๋าที่ดี <laughs> โอ้น้ำเกาะ
ดอกนี้บานครับพุ่นนะ หุ่มดอกเลยเนาะ
นี่ <laughs> จะก็ได้ตู่
ผมครับผมหอยเดียว
ให้เอาก่อน ไปปีนคน
อุ้ยหมดอันเพิ่นอีกแล้วครับ
โอ้ย
เห็ดตะกุบานก็ได้
จุกุ คนละครึ่ง
เสียเครื่องบ่
แม่น
เอา
เสียครึ่ง ได้ครึ่งเสียครึ่ง
เครื่องครับผม เอาดอกนึงแมวเตะผุดก็เป็นแนวนั้นบ่ ไปเบิ่งเบิ่งเป็นจังได ได้บ่ โอ้ยดอกนี่
โอ้จอเพิ่นนี่
ครับผม
อืม แข็งอยู่เลยล่ะ
แข็งอยู่บ่
แม่นตัวนี้เพิ่นออก
เอา
เอาไปปิ้ง
เนื้อมันเดียวว่าเอาไปปิ้งครับผมเอาครับ
เอาคือกัน
ขอเฮ็ดหยังอีกแล้วแม่ผมเตะ
เฮ็ดเผืองดำ
โอ้ยเพิ่งดำครับบานงามๆครับ
เฮ็ดเผืองดำไหมเนี่ย
อ้าว งามเตหนาเนาะ ตาบ่งามปานใดครับผม
งามคือเก่า ลายเลือดจ้ะ ดอกงามๆเลย เผืองดำจ้ะ
สองดอก
แพ็คคู่จ้ะแพ็คคู่
เก่งได้อยู่ครับ
สวยๆอยู่ท้องยังขาวอยู่
เขาจอคออุ้ยดอกอ้าว
โอ้แดงจ้าโอ้
<laughs> แม่ว่าเตะ
โอ้ย
ฝงร่องเลยเนาะ
กำลังสิเปิดใบตอง ไปไปถือเพิ่น
งามเลย เมียนเอียงตรงตะเปาะอยู่นี่ครับผม โมเมนบ่ โอ้ยโมเมน แม่ผมเตะตอนนั้นนั่น
โอ้ในขอน
นี่
โอ้นี่เออ
ดีอยู่นี่ครับโอ้ย
แดงจะบ่
ใครอยู่บ่ฝงอีกเนาะ
เกือบเกือบ
สองดอกครับ พ่อท้องจูมหันเนาะแม่บางเตะ
แดงจ้ะ โอ้ยบาน
บานนี่พ่อบานครับ
จังไรจังบาน
นี่
มาคู่หมูกับบานคือเก่า
เนาะบานคือเก่า ไม่ต้องกระปุกเพิ่นแน่ละ
บานก็ดี
ผมตีว่าพ่ออีกดอกครับ
ดีค่ะ
เอ้ยครับผม
จุกุ
งามๆคือเก่าครับ
สวยเลยขาหยาวละ เปิงเครื่องอีกแล้วโอ้ย
บานอีกแล้ว
เมื่อวานบ่ได้มาเนาะ
นี่เมื่อวานไม่ได้เข้ามาห่มนี่ครับ
อืมบาน
นี่บานเลยครับ
อ่ะสวยๆอยู่
ดอกเดียว <laughs>
ขาไล่จ้ะ อือเอา ขาเพิ่นแม่แกะ อีกดอกจ้ะ
ดอกมินิเนาะ
ดอกนี้มินิ
งามเลยครับ พอเตะกับยางมาคนเดียวครับผม มาพอเฮ็ดปวกตาบครับ อุ้ยดอกใหญ่เลยครับ อุ้ยอุ้ยมุลิมุลิอุ้ย โอ้มุลิครับผม อุ้ย ลิมุลิตัดโอ้โห ไปแล้วครับบันโทษโทษอุ้ยลงปิดกล่องครับผม โทษครับ ก่อเหลืองครับ
ก็เหลืองสมจ้ะ
ดอกหนึ่ง
ดอก
เดี๋ยวครับ
งามๆเลยจ้ะ
พอกอแดงครับผมบัดนี้
กอแดงจ้ะ
ผมนี่กอแดงเนาะ
ดอก อหยังบูจอเพิ่น
ครับอีกดอกครับผม ดอกที่สองอุ้ยนี่ยังยังมีตัวนี้ด้วยโอ้ย
อุ้ยดอกน้อย โอ้ ดอกน้อย
ครับ เอาตัวนี้สมเนาะ
แม่น
เอา
สมชมพู
สมชมพู่ เหลืองบ่
ดอกนี้
ใช่ล่ะ อุ้ยดอกนั้นนี่กุอยู่ในขี้ดินพี่น้อง
โอ้ เห็นมาทันไหนอยู่ อืม
อ้าว มันแล้วครับสามสี่ดอกครับผมแม่ผมเตะกับมะพออีกแล้วครับ โอ้เห็ดกอครับผม
ดอกงามเนาะ
สองดอก เอานี่ครับผม
สามดอก
สามดอก
ดอกนึง
อุ้ยผมครับดอกหนึ่งได้ใบตองผมครับผม
เอาดอกก่อน
เอาเอาดอกนี้ก่อนครับผม อ้าวสอง สี่ดอกครับ
โอ้ดอกสวยๆเลยจ้ะ
ครับผม ดอกที่สาม
อ้าวดอก ขาอ้วนๆเลย
ครับผมดอกที่สี่ครับ
นี่ดอกที่สี่
นี่ นี่อยู่แต่ใบตองเนาะ
แม่น
เอามาอีกแล้วครับ
สีบ่หม่อมดอกเห็นคือเก่า
ซองแม่ผมติซอง ขาวดินครับผมบัด หน้าขาวเนาะ
เห็ดหน้าขาวเห็ดขาวดินจ้ะ
ดอกเดียว
ดอกงามอยู่
เอาเล็บไปเรื่อยๆแล้วครับ หาขึ้นไปแล้วก็หางูลงมาพี่น้อง หาหลบลงมาแถววัดแล้วครับ ขึ้นไปหอดข้ามเต็นก็ หลบลงมาแถววัดครับผม ก็มาเลาะบงแถววัดว่าสิหลงเหลือจักดอกบ่ครับ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันเห็นพ่อดอกเลยครับ แม่ผมเตกับหมุนปลาไปทางไหนดอกครับผมพูดไปแถวหุ่นแล้วครับ ตอนนี้ก็ย่างมาหอดรถแล้วครับผมหอดทางลงเมื่อแล้วครับผม แม่ผมเตก็ย่างพอสองแสงสองแสงเลยครับ สงสัยเมื่อยบ่จัก เอาครับหอดรถแล้วครับ ก็มาสรุปผลงานกับพ่อผมเตแม่ผมเตครับผม ยอดได้ยอดหวานเหมือนนี้ครับ เอาครับผม ก็มาสรุปผลงานครับผม เป็นจังไดแม่บอมเตะ
หมานอยู่จ้ะ
ครับผม
ได้เห็ดละโงกพร้อม
ครับผม ยอดได้ยอดหมานของพ่อบอมเตแม่บอมเตมื้อนี้ครับผม เฮ็ดหยังแน่ล่ะแม่บอมเต
ตานี่เป็นเห็ดกอแดงกับเห็ดละโงกจ้ะ
ครับ
ตานี่สิเป็นเห็ดเผิงรวมจ้ะ
ครับผม
เห็ดเผิงไข่เห็ดเผิงดำเห็ดเผิงขาลายเห็ดปวกก็มีจ้ะ
เฮ็ด ครับ เฮ็ดปวกกันจักดอกแม่บอมเต
เห็ดปวกสองสามดอกเห็ดบดดินดอกหนึ่ง
ครับผม เฮ็ดบ่นินเนาะ เฮ็ดปวกก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับดอกมันงามหลายครับผม
พอว่าหลายเนาะ
ครับผม
เห็ดรวมตานี่
เห็ดผึ่งเห็ดรวมเนาะ
แม่
ส่วนตานี่เห็ดกอกับเห็ดละโงกบ่
ละโงก แม่
ครับกับมันๆอยู่ครับมื้อนี้ เข้าป่าก็สวยๆในจักหน่อยครับผม กับมันอยู่ครับ ครับจังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาเบิดสุขุสุคนคือเก่าแล้วครับผม หรือว่า เอฟ ซี ในประเทศและก็ต่างประเทศครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณคุณหลายๆที่เขามารับชมจองบอมเตะบ้านทุ่งครับครับก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกคำที่ชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าแล้วครับ ครับก็ขอฝากไว้อีกคลิปนึงครับ ฝากไว้ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพ่อบอมเตในเด้อครับผมกับแม่บอมเตครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงซ้ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าคลิปหน้ามาลุ้นกันไหมจ้ามาสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้ะวันนี้ก็มันๆคือเก่าจ้า
ครับผม หมานๆครับ เห็ดกอแดงเห็ดละโงกครับผม เห็ดผึ้ง รวมครับผมหมานๆครับผมมื้อนี้
มันๆคือเก่า